ผมมีคำถามอย่างหนึ่งว่าที่ Ragnarok Origin เนี่ยมีคนรู้จักภูวดลหรือเปล่าผมก็เลยไปยืมตัวพี่มาเปลี่ยนชื่อหน่อยดีกว่า500แมวก็เป็นเทพได้แล้วภูวดล เอ้ยและภูวดลมาแล้วไงทุกคน ต้องสวัสดีชาวโลกไปแล้ว อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ และผมมาครับผมภูวดลคนจริงครับผมมาเยือน ROO และตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปเมืองวิกแลนด์ครับผมที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของอาณาจักรโดรัมเรื่องราวบทคร่าวๆเนี่ยเมืองเนี้ยครับถูกค้นพบโดยชาวโดรัมภายในเมืองนี้นี่ยังเต็มไปด้วยเวทมนต์แสงสีเสียงสวยงามตะการตาผมมาลงเกาะนี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเพลงไม่พักเลย ซัสเทลยกนาน่าขึ้นมาด้วยความเร็วดุจสายฟ้าจนตั้งตัวไม่ทัน เธอกวัดแกว่งกำปั้นอย่างเต็มกำลังเจ้าคิดว่าอ่านไม่ทันโอเคนี่คือเป็นเบาะแสนะครับเบาะแสที่เราโดนคนร้ายนะครับพุ่งมาทางปล่องไฟนะฮะนี่ก็คือเหมือนเป็นว่าร่องรอยคนร้ายบุกมาจากข้างบน และนี่ก็คือเป็นบ้านของเรา นี่นะครับก็เดี๋ยวหาเบาะแสก่อน
นาน่าเคยเห็นที่นี่มาก่อน
เอ้า นาน่าเคยเห็นแล้วก็ไม่บอก เคยเห็นอย่างนั้นหรือนาน่า
นอกจากเคยเห็นแล้วนาน่ายัง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นาน่ามีความลับเหรอ
ถ้าอย่างนั้นข้าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะพาตัวเจ้าไปที่พระราชวังดยุคแล้ว
โอ้โหตกใจนะครับนึกว่าไม่มีทางเลือกอื่นเลยจะกับปืนลั่นกระบาล
ไม่อย่าจับนาน่าไป
ไม่ต้องกลัวนาน่าโดนไปแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นคงจะลืม
เย้ได้จินาน่าสามารถพาพวกเจ้าไปที่นั่นได้
ไปเลยไปหาตัวกันเลยคือเราโดนคนร้ายขโมยมาที่ปล่องซานตาคลอสนะครับผมเขาบุกเข้ามาทางข้างบนแต่นาน่าเหมือนจะเห็นตัวแต่ไม่บอกนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นคนร้ายเฮ้ย เหมือนเจอ เดียรองนะครับผมเฮ้ยใช่เลยเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยเนี่ย FC เลยผมอ่ะ นี่ครับนี่ก็เป็น NPC ที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเนี่ย NPC ใหม่
สำหรับชิ้นส่วนนั้นดูเหมือนว่าต้องใส่ชิ้นส่วนเข้าไปในอุปกรณ์
ดูเหมือนว่า
นักผจญภัยมาลองดูสิ
อ่ะลองใส่ดูดิ ปั๊บใส่เข้าไปแล้วครับ
ยากเลย ชิ้นส่วนนั้นใหญ่กว่าช่องว่างมาก
quest หลักเมืองนี้จะบอกเลยว่าเวลาทำไปแล้วเนี่ยครับผมเพลินมากครับเสียง NPC ฟังแล้วเคลิ้มเลย
นาน่านึกออก
น่านึกออกอีกแล้วนะฮะ
คุณปู่
ไม่ต้องกังวลนักผจญภัยนำชิ้นส่วนให้ข้าดูหน่อย
โอ้นี่ไงดูสิชิ้นส่วนเนี่ยเห็นไหมมันคือน่าจะจากที่ผมได้ที่ศึกษามานะครับผมคิดว่าชิ้นส่วนเนี้ยอาจจะถูกละอองฝนนะครับถูกพัดพาขึ้นไปในอากาศในชั้นบรรยากาศที่เย็นจัดในบริเวณนั้นเนี่ยคือมันมีอากาศหนาวเย็นมากนะครับและทำให้เกิดการแข็งตัวนะครับและกลายเป็นลูกเห็บชัวร์นะครับผมว่าอันนี้ลูกเห็บชัวร์
มันก็เป็นไปตามที่ข้าคาดไว้
น่ะคาดการณ์เหมือนกันเลยครับว่าลูกเห็บนำชิ้นส่วนไปติดตั้งอุปกรณ์ตามโอเคติดตั้งก่อนผมสรุปเลยครับมันคือลูกเห็บ กรุณากรอกรหัสผ่าน เวและลืมรหัสผ่านรหัสผ่าน1 2 3 4 เฮ้ยไม่ใช่
ข้าคิดว่าควรถามเพื่อนของเจ้าอีกครั้งดีกว่า
ถามเพื่อนก่อนอะไรไม่รู้แล้วก็ถามเพื่อนนะครับตอนนี้ผมเดินทางทำภารกิจมาไกลพอสมควรแล้วครับอีกไม่นานเนี่ยภารกิจก็ใกล้จะเสร็จแล้วเป็น quest main นะครับนี่ได้จดหมายมาอีกแล้วผมส่งจดหมายเสร็จแล้วครับภารกิจต่อไปก็คือเราจะต้องเอาชนะมูแทนได้ครับต้องบอกเลยว่าพลังผมเหลือล้นมากๆผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ทันตั้งตัวแน่นอน โหโห โอ้โหโอ้ โอ้ ทุกคนเห็นพลังแล้วอยากเห็นของภายในตัวแล้วครับผมบอกเลยว่าเห็นแล้วจะช็อก ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะตีตัวนี้กี่นาทีแต่ผมใช้เวลาไม่ถึง1นาทีในการซัดไอตัวนี้แต่ที่เราซัดมูแทนเสร็จเนี่ยภารกิจต่อไปเราต้องไปหาของครับจริงๆแล้วคือตามบทอะตัวเนี้ยมันจะไม่ตายก่อนแต่เราดันแรงเกินไงวูบเลย มีคอนเสิร์ตด้วย
พวกเราแยกกันค้นหา น่าจะเร็วกว่า
<laughs> ในขณะที่กำลังหานักวิจัยหาคนร้ายมีการจัดคอนเสิร์ตค้นหาบริเวณใกล้เคียงตามที่วิลลี่บอกโอเคครับค้นหาดูใต้โต๊ะว่ามีอะไรไหม นั่นไงผมว่าแล้วมันคืออะไรรู้ไหมมันคือเครื่องเส้นไหว้กุมารน้ำแดงผมว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นพวกที่แบบว่าเล่นของนะครับบูชากุมารทองเดี๋ยวต้องไปรีบแจ้งแล้วไปหาวิลลี่ก่อนเลยเราเจอชิ้นเบาะแสสำคัญแล้วเฮ้ย อย่าบอกนะ ค่าลินนี่ติดหนี้เอ้านี่มันหนังสือติดทวงหนี้ปะนี่ตรงนี้มีอะไรครับตู้เกมอาจจะมีเศษตังค์หล่นหล่นล้นอาจจะมีเศษตังค์ไงเห็นไหม เฮ้ยนี่มันตู้หรือที่ตุ๊กตาปะเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อดีกว่าตอนนี้ผมเดินทางมาใกล้จะสิ้นสุดภารกิจเลยครับเขาก็จะให้ตีมอนเคลียร์มอนจนในที่สุดเราก็ได้ตุ๊กตาแมวมาครับยินดีด้วยคุณได้แมวขาวมณีหนึ่งตัวพร้อมกับปลาหมอคางดำที่กำลังโดนแมวขาวมณีแทะอยู่ ตอนนี้ครับผมก็ทำ quest เนื้อเรื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เราทำมาเนี่ยผมได้ยินเสียงเพลงนี้แบบหลอนหูมากเลยครับผมอยากรู้ว่าต้นตอมันคือสิ่งไหนผมสงสัยว่าเป็นในปลาวาฬนี่หรือเปล่าที่มันเป็นตัวผลิตเสียงต้องออกมาก่อนนะครับโอ้โหตามหาว่าเสียงมันมาจากไหนวะ ตอนนี้ก็คือ quest ที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับทีเนี้ยทุกคนก็ต้องมาทำต่อที่ exploration มาที่ตรงนี้เลยนะรูปโลกนะครับผมก่อนในที่ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับก็ตื้อตื้อตื้อ เพลงมันมาตลอดเลยครับตอนนี้ผมหลอนหูมากยังมีภารกิจที่เราต้องทำอีกครับที่ exploration เนี่ยครับมาสำรวจ map ตามนี้เลยนี่คล้ายๆพวกคาเฟ่ลับอะไรเงี้ยนะที่ต้องเข้าไปในซองในตรอกทีนี้ก็คือ quest บาง quest เนี่ยจะเห็นว่าเป็นอะไรเอ่ยปฏิบัติการสายลับหรือจะเป็นกิจกรรมที่อยู่อะไรต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับบางจุดเนี่ยเห็นไหมอะไรเอ่ยครับก็คือเราจะต้องเดินไปแล้วก็เหมือนแบบว่าไปปลดล็อกเอานะครับไปเจอเอาตาม map ทีเนี้ยบางภารกิจก็ต้องดูสภาพภูมิอากาศอีกว่าตอนคืนอาจจะไม่เจออาจจะไปเจอตอนกลางวันตอนเย็นเนี่ยก็จะมีเรื่องสภาพภูมิอากาศมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำพวกนี้ก็จะได้พวกของรางวัลก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับอย่างนี้คือผมมีภารกิจคือ Chain Reaction นะครับถามการว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ต้องไปทำดูนี่คือมันปลดล็อกมาแล้วนะฮะ ตึ๊ด กูเจอตัวแล้วเดี๋ยวก่อนนี้เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ มา เฮ้ยนี่ไงกูเจอตัวแล้วไอ้นี่มันติดลำโพงมาที่หลังเจอแล้วแต่ต้องคุยกันหน่อยแล้วเฮ้ยนาย เนี่ยแล้วมันรวมกับอันนี้อีกเดี๋ยวก่อน ไอเพลงนี่มันต้อง เฮ้ยมาอีกแล้วนาย ฟังเพลงอะไรอะ ผมถามเขาว่าเพลงที่มันมาจากหลังเขาว่ามันคือเพลงอะไรแต่เขาบอกว่าเขาไม่ฟังไม่ได้เปิด ไม่เปิดอะไรแล้วก็เปิดอยู่เนี่ยหูจะแตกกันเนี่ยหรือว่าเขาปิดเสียงวะ ได้ยินไหม หลังนายอะ เอามือปิดหูเลยไหนบอกว่านั้นตามมานี่ เฮ้ยไปไหนวะนั่นไงเห็นไหมเจอตัวแล้วนี่ไง วิทยุ ติดอยู่ ข้างหลัง เป๋าไข่ มันคือเป๋าเพลงเขาถามใช่เหรอ ใช่แต่ไม่เป็นไร นายไม่ปิดแต่ผมปิดเอง กูทรงน่าจะต้องไม่ได้ยินอะไรแล้วถ้าได้ยินเสียงเพลงไอ้นี่ไปด้วยเนี่ยก็คือดับหมดทั้งทุกที่อะครับผมเฮ้ยมันไม่ได้ยินได้ไงวะ โอ้โหกูถอยหลังมาเจอไอ้ปาวานอีก หลังจากที่ผมหลบหนีเสียงเพลงมาแล้วเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันจะมีกิจกรรม Phantom Hunt พอดีก็เลยจะเข้าไปเล่นรอครับก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนอาชีพปืนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันตอนนี้คิวเรายังไม่ได้ประมูลเพราะว่าเดี๋ยวจะรอน่าจะลองประมูลทีหลังนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีสักตัวเลยมีเมืองทองมี3คิวผมเต้น ตะ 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 อันนี้ก็คือกิวหนึ่งนะครับอันนี้ก็อีก2กิวนะครับก็เดี๋ยวมารอดูนะอีกประมาณ40นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดู dungeon ใหม่กันนะครับผมทีนี้เนี่ยมันมีดันอัปเดตมาใหม่ด้วยครับผมก็ยังไม่มีตี้ครับเดี๋ยวจะไปส่องดูก่อนก่อนที่เราจะลงไปเล่นเนี่ยแต่เราต้องดูก่อนเพราะว่าดันเนี่ยมันต้องใช้คนเยอะโอ้โห <laughs> มีคนดูกันเต็มเลยโอเคครับตอนนี้ก็มีลง3ตี้นะครับตอนนี้มีอาชีพปืนลงด้วยนะตี้ล่างนะครับเป็นอาชีพที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เราเข้าไปดูเลยดีกว่านี่นะคนให้ความสนใจเยอะด้วยนะ53คนแต่อันนี้เยอะกว่าน่าจะเป็นตี้แบบอาจจะแบบดูตึงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูตี้ปืนดีกว่าว่าไม่มีห้องรับชมอ้าว ไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวดูอันนี้ดีกว่านะครับผมโอ้โห หรือนี่เป็นอะตอมแบบเล็กๆต้องซูมมาอีก ทีมเดิมนี่นะนี่ทีมปืนเฮ้ย นี่นะฮะอันนี้เรากำลังดูเขาลงดันอยู่นะม่วงขยับซ้ายเขียวขยับขวา ส้มขยับกลางนี่ผมจำได้ผมลงมาแล้วรอบที่แล้ว เนี่ยช้าไปแล้วคือต้องเดินซ้ายขวาหนึ่งทีเมื่อกี้ ซ้ายสองขวาหนึ่งไม่เป็นไรเอาใหม่ครับทุกคนเอาใหม่ reset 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 ตั้งใจตั้งใจตั้งใจฮิวอยู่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 ตอนนี้ก็ ทากิสนะครับกำลังฮิวอยู่นะฮะแต่ก็ไม่รู้สู้กับอะไรนะครับผมไม่รู้ตอนนี้ว่าผมสู้อยู่กับอะไรนะไม่เห็นบอสสักตัวเลยนะครับอาจจะมีปัญหานะครับในการดู replay นะฮะโอเคไม่ว่ากันดันนี้นะครับอ่ะไปดูตีบนมั่งเอาละครับวันนี้เราอยู่กับน้องเพนฮะฮิฮิโป น้องเคด้วยนะครับแล้วก็เอเวอเจอร์ลึกลับฮิวฮิวรันรับส่วนครับ มาส้มตำไทย โอ้โห อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโหมดอะไรนะครับอาจจะเป็นโหมดง่ายหรือไม่ก็โหมดปานกลางหรือเปล่าเพราะเขาเห็นว่าตอนเนี้ยโหมด Nightmare ยังไม่มีใครผ่านเลยนะครับ
ผมนั่งส่องดูเขาเล่นเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าดูไม่รู้เรื่องเลยครับต้องลงไปเล่นเองต้องรอปาร์ตี้ผมมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดู
ตอนนี้มีใครไม่รู้ซิปมาครับสวัสดีครับจานทาเพชรนะครับ
ผมงงเลยครับใครทักผมมาสงสัยเขารู้จักภูวดล
รู้จักผมด้วยเหรอ ผมตามบ้านเพลวนะ ไม่ใช่ตามกระตุ้มแบน อ้าวกำผิดคนโทษทีครับไม่เป็นไรครับ บ้านใกล้ๆกันฮ่าฮ่า ฮ่า เฮ้ยแม่งมีคนรู้จักภูวดลใน RO ด้วยเหรอวะเริ่มดูไม่มีเลข7ในชื่อแต่ว่าโอ้โหไม่เลข7ในชื่ออย่างนี้
ผมว่าไม่ใช่ปัญหาเลยครับการที่เราไม่มีเลข7ในชื่อเนี่ยผมว่ามัน500แมวจบได้เลยครับผมไม่นอช้าออกจากดันมาเปลี่ยนชื่อเลย
ภูวดล7เฮ้ยไอ้นี่มันภูวดลเกือบแล้วเกือบไปภูวดลศรีสะพันธ์แล้ว แล้วมาแล้วไงภูวดล7มันจะมีคนที่แม่งเปลี่ยนชื่อเพราะเขาทักผิดหรือเปล่าวะแล้วผมเปลี่ยนแล้วไง ฝากทักทายนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมทาม <laughs> ตัวปลอมนี้ไม่ผมมีเลข7แล้ว เอ้ย มีสาวทักมาว่ะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ยชื่อเปลี่ยนแบบเปลี่ยน
ตอนนี้ผมงงแล้วว่าใครเป็นใครครับ
ว่าไงน้องนิตาว่าไงว่าไงนิตา มั่วเลยกูมั่วทรงเลยพี่เอง โอเคเชื่อก็ได้คิดไม่ออกว่า <laughs> เล่นเกมไปครับเกมดี บอกว่ามีตี้ไหมครับจะลงไปตบ PH นี่ เงียบสงสัยไม่อยากเล่นกับภูวดล <laughs> และปันแบบนี้พี่อูอ๋อใช่แล้วอูเอง พี่อูผมขอโทษด้วยพี่ ใช่แล้วอูเอง <laughs> พี่อูผมขอโทษด้วยครับพี่
ผมนั่งฝอยนั่งหมอยกันจนรอกิจกรรมมาครับตอนนี้กิจกรรมใกล้มาแล้วครับผมก็มารอในบ้านกิวเตรียมลงจัดปาร์ตี้ให้พร้อม
ตอนนี้เราได้เป็นตี้แมงทองนะครับกิจกรรม PH นะครับตอนนี้เราประมูลโกลเด้นกับเดวิลลิ่งนะครับตัวอื่นปล่อยให้น้องๆเขาตีกัน
กิจกรรมนี้เนี่ยเราจะต้องไปตีบอสกันครับผมแต่ว่าเราจะต้องประมูลก่อนนะครับว่าเราจะได้สู้กับใครบ้าง
เอาละครับ30วินะฮะการแข่งขันจะเริ่มต้นแล้วนะครับผม เข้าเหนือก่อนนะโอเค
ผมไปแมงทองแล้วเข้าประตูทางเหนือเลยฮะ
เอาแล้วครับมาแล้วไง ไปครับ กิลที่สร้างความเสียหายสูงจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าสู่ Hell
แล้วก็คือเราต้องรอยกเยกเกิดก่อนครับยกเยกเกิดตัวไหนแล้วก็ต้องไปตีครับพอตีเสร็จเนี่ยแล้วก็ไปคุมบอสเนี่ยตอนนี้กำลังรอยกเยกเกิดอยู่มันจะสุ่มเกิดตรงสีแดงเนี่ยนะฮะ
โอเคครับตอนนี้อีก30วินะฮะโยกเยกจะเกิดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะรอยกเยกเกิดปุ๊บเนี่ยเราต้องไปหานะฮะ3 2 1เอ้า ปัง เงียบ แย่แล้วยกเยกไม่อยู่ ยกเยกอยู่ไหน เอาแล้วครับเจอยกเยกแล้วครับผมใส่แล้วผมใส่แล้วผมบัฟ แล้วผมยัด มาครับผมเวทเงาอัตโนมัติ
ผมใส่นัวนะครับเปิด auto ตีทุกตัวนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแต่กิวเราครับกิวอื่นน่าจะสู้ไม่ไหว damage หนักจัดตอนนี้ยกเยกใกล้ตายแล้วครับเตรียมกระจายตามจุด ภารกิจต่อไปก็คือตีแมงทองนะครับรอแมงทองเกิด
เอาละครับตอนนี้แมงทองเกิดแล้ว
ผมก็ได้ตีแมงทองตัวเล็กฮะเราแบ่งตีกันไปตามจุด
แล้วผมตีรัวๆครับผมจังหวะนี้ภูบดลเซเว่นเอาหน่อยนุ่งตอนนี้ข้างล่างก็ตีอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตีตรงนี้แมงทองจะไม่เกิดตอนนี้มีตี้เราไปปวดอยู่ครับสกัดดาวรุ่งนะฮะตอนนี้ตี้เรา เอาที่กูตรงนั้นชิบหายแล้ว กูตีแมงทองอยู่คนเดียวด้วยบะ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 
ผมเดินลงทิศหลงทางนะครับลืมไปเขาว่าต้องเดินกับตี้ตอนนี้ผมมา regroup กับตี้แล้วครับไล่เคลียร์คนในดงให้หมด
ใส่นัว auto shadow slot ปับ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 ไอตัวนี้ถึกอยู่กุ๊กไก่กุ๊กไก่ ปับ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 
Triangle slot
ปับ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 ตอนนี้อีกประมาณ 4% ครับ แมงทางตัวน้อยจะตายแล้ว ไป วับ backslide มาครับ เฮ้ยเจอ ปับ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  ปับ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 เฮ้ยติดแข็งปัดหน่อยปัดหน่อยเฮ้ยโอ้โหโดนดูด HP หมดเลย
อยู่ที่นี่เนี่ยจะใช้ปั๊มไม่ได้ครับผมก็วิ่งหนีตีนแตกเลยครับต้องให้พีทฮิวเอา
โบ๊ะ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 บุ้ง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 ไปไหน ตาม แมงทองไม่มุ่งมุ่งแต่คน เฮ้ยไอ้นี่อะไรแดงๆอ๋อเหี้ยสัตว์เลี้ยงเรา ยิง บะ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 อื้อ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 ภูบดลขอโยกขอโทษถ้ามันโดน damage ใครเอาละปลุกเสา ปัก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 ตุ้มตุ้มตุ้ม โดนบอสป่ะวะนี่กูโดนอะไรวะ
แมงทองเนี่ยไม่มีคิวไหนอยู่แล้วครับตอนนี้น่าจะโยกไปตีที่อื่นกันผมก็เลยไปตูเดวลิงหน่อยครับว่ามีคนอยู่ไหม
เหมือนจะลงไป hard กันแล้วครับโอเคฮะแล้วผมมา hard ไงเดี๋ยวขอเรียกชื่อก่อนวิญญาณซุ่มโจมตีเอาเฮ้ย ยังไม่ทันซุ่มเลย บะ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 นี่ไงเปิดก่อนได้ปูดมีอยู่จริงนะครับนี่ไงวิญญาณซุ่มโจมตีครับเฮ้ยหายไปไหนหมดแล้ววะน่าจะอยู่ข้างบนครับตอนนี้8 นาทีฮะเดี๋ยวเราหายตัวเรามาก่อนนะครับวิญญาณซุ่มโจมตี บะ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 เอ้ยนี่ถึกอยู่ บะ
บะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย ล่างจริงโพล่างจริงโพ เวทเงาอัตโนมัติเฮ้ยโอ้โหมาว่ะ อุ้ยหัวคิวแตกเฮ้ยเขาทำอะไรอุ้ยโอ้ยผมโกรธผมโกรธผมโกรธ ผมโกรธมาก เฮ้ยผมเดินช้าปุ๊บ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ซานาเซียไม่ได้ มันไม่ตีวะ โอเคครับตอนนี้อาวุธเราแตกอาวุธเราแตกนะครับ อาวุธกูแตกเอาใหญ่เลย หนีไปไหนเมื่อกี้อาวุธกูแตก เอ้ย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 ตาย อาวุธแตกเอาใหญ่เลยนะพี่ เฮ้ยเจอ เวทเงาอัตโนมัติโจมตีไซเคิลช็อตสล็อตสามเหลี่ยม นี่แน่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  แตกโดนละครับพี่น้อง
บรรยากาศภายใน PH มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมันก็จะนัวๆซัวๆหน่อยครับ
ดูอย่างในจุดตัวนี้เลยครับผมดงตุรกีทั้งนั้นเลย
เฮ้ย อันนี้มันหลอยดาบผม มันกล้าเดินเข้าไปในนั้นได้ยังไงวะ
และในที่สุดภารกิจก็จบลงแล้วครับตอนนี้ไม่มีแล้วครับไล่ตีคนเล่นเพราะว่าบอสตุยไปแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย What the fuck ลงเสาดิ มาแล้วบุ้ม จะตายจะตายหิวหน่อยหิวหน่อย
ตอนนี้ฆ่าคนกันจนเสร็จแล้วครับกิจกรรมจบแล้ว
เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหภูดลไม่ติดอันดับเลยว่ะ ภูดลฆ่าไป26ตัวนะครับ ตายไปตัวหนึ่งนะโอ้โหแล้วคนนี้เขาฆ่าไป200กว่าตัวเลยอะ
ลง PS เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนอาชีพปืนกันหน่อยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราจะไป ดูอาชีพ Gunslinger กันดีกว่านะฮะ
นี่ครับเดินมาประมาณบนพรครับที่เปลี่ยนอาชีพแล้วกดคุยกับตัวหัวฟ้าเลย
ไฮไฟเฮ้ยไฮไฟอะไรกูจะเปลี่ยนอาชีพโอเคมาแล้วครับตอนนี้เราก็ มาเปลี่ยนอาชีพกันดีกว่านะครับผมอาชีพมาใหม่นะครับผมเป็น Night Watch นะครับหรืออาชีพปืนนะครับแป้งแป้งยืนยันการเปลี่ยนอาชีพนี่
ทีนี้ก่อนจะเปลี่ยนครับต้องเอา item ที่จดหมายออกถอด equipment บางส่วนนะครับทำให้ตรงเงื่อนไขก่อนเราถึงจะเปลี่ยนอาชีพได้นะฮะ
โอเคตอนนี้ผมก็เงื่อนไขผมเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับผมถอดกางเกงในตรวจยันไข่ นี่เราดูก่อนว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผมเป็น Air Drop นะครับผมเหมือนแบบว่า Air Drop โยนลงมานะแล้วก็รับ buff นะครับอันนี้เป็น Night Fire Rate นะครับเดี๋ยวดูว่าการยิงเป็นไงครับ โอ้โหยิงจากเหมือนแบบว่าเรียกปืนมายิงจากฟากฟ้านะครับอันนี้เป็น RIP นะฮะน่าจะยิงเข้าที่กระบาลหรือเปล่า นั่นไงฮะแบงโอ้โหเหมือนล็อกเป้าหมายนะครับ skill หลักเป็น3 skill นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลยดีกว่าปัง มาครับเป็น Gunslinger นะฮะ
ภูวดลเซเว่นกลับมาอีกครั้งครับหลังจากที่ login ไปแล้วนะฮะ login เสร็จแล้วนะเอาแพ็คเด้งดิกดแม่งเลยดีไหมตอนนี้เนี่ยพอเราเปลี่ยนอาชีพปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปเก็บ job อะไรใหม่แล้วครับเราสามารถเล่นได้เลยสำหรับคนที่ไม่รู้จะอัพยังไงครับโอ้โหอาชีพมาใหม่นะครับก็นี่อันแรกนะครับก็จะเป็น feel แบบว่าเน้นทำ damage แบบวงกว้างนะครับส่วนอันล่างก็จะเป็นแบบ one man army อะไรแบบเท่ๆยิงคนเดียวแบบแป้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนดีกว่านะผมลองเปลี่ยนมันจะไม่เห็นภาพครับเดี๋ยวผมจะไปลอง test ในดันใหม่กันเลยดีกว่าที่เพิ่งอัปเดตมาทีนี้เราอยากได้ starter pack Gunslinger นะครับก็มาที่ Special Event ได้ครับเพราะก็จะมีแพ็คปืนให้เลยไม่ต้องไปนั่งหาปืนเอง Gunslinger bonus นะครับมาเอารับเลยนะครับผมปังปะปะบะโอเคสำหรับคนที่เปลี่ยนมานะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีปืนใช้มาแพ็คนี้ได้เลยนะครับเขามีให้ใช้แบบตึงๆเลยนะครับโอเคกล่องนี้นะครับมา นี่นะครับผมเป็นออโรล่านะครับมันคืออาวุธผสานพลังแห่งดวงดาวพลังโจมตีทำลายล้างระยะไกลนะครับไปเลย นั่นไงปืนยิงหมานะฮะตอนนี้ได้เวลาลงดันแล้วครับปาร์ตี้ผมพร้อมแล้วทีนี้ดันมันยากครับมีคุณเดตี้เขาบอกว่าให้เปิดไลท์ดูด้วย
ดู mechanic เฉยๆ
โอ้โหโดนด่าแน่เล่นปืนครั้งแรก
เฮ้ยสีแล้วไอ้จ๊อบ
ไม่เห็นไอ้สีม่วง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 
ทีนี้ dungeon ที่ผมลงอันนี้คือมันต้องสังเกตบนหัวบอสที่ดีนะครับว่ามันให้เลือกสีอะไรตอนแรกเนี่ยผมยังไม่เห็นครับผมให้คนดูดูก่อนว่ามันสังเกตตรงไหน
เหลืองเหลือง
เหลือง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 
ไหนวะกูยังไม่เห็นสีเลยตอนเนี้ย
ไปม่วงไปม่วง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 
เฮ้ยเดินไม่ได้ เอาละครับมากันอีกรอบหลังจากที่ตอนนี้คือในทีมเราเปลี่ยนเป็นเซตวิ่งกันหมดแล้วนะครับน่าจะต้องวิ่งไวๆหน่อย รอยิงรอปะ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 แบบแดงครับผมแมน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  ม่วง โหมดที่เราลงมาไม่ใช่โหมด nightmare หรือโหมด hard อะไรครับมันก็เลยไม่ได้ยากครับแค่เดินตามสีผมว่าถ้าโหมด hard นี่น่าจะยากกว่านี้เยอะเรามาด่านต่อไปแล้วบะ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  อันนี้เรายังไม่รู้ mechanic บอสนะครับ
อันนี้คืออะไร
อะไรต่ออะไรต่อ
ปังปัง เออ เพราะประดานนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า mechanic มันค่อนข้างที่จะงงนิดนึงครับเพราะว่ามันมีทางฝั่งของตัวนางฟ้าเนี่ยที่เราต้องเคลียร์
พี่ทามก็ดอกเหลือง
มอนก็ต้องตีเลือดก็ต้องปั๊มครับพยายามโฟกัสอยู่ตอนนี้เดี๋ยวตาย
ตีบอสต่อตีบอสต่อ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ต้องไปตีไอเนี่ยไอข้างๆอ่ะ
เนี่ยยิงอยู่เอ้าโดนวันที่ตายเลยอันนี้เหรอไฟที่มันใส่ฟ้าเนี่ยปะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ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 
ที่ผมไปตีไอ้นี่นั่งนาน บะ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 
5 4 3 2 1
ล่างสองล่างสองล่างสอง
ตัวที่2จบไปแล้วครับต่อไปเป็นตัวที่3น่าจะยากกว่าเดิม ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ mechanic ครับคนในทีมเนี่ยพอจะรู้มาบ้างแต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยก็ตุยกันหมดตี้เลย
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
มาสีเหลือง
มาด้วยกัน
โอเคมันต้องลอยขึ้นข้างบนก่อนนะครับอ่ะรอบนี้เอาจริงละแป้งแป้งเอาปืนยิงต้องมีการต้องประจำบริการหนึ่งคน
ครับเข้าเหลืองปุ๊บแล้วบินมาเข้ากลาง ไปฟ้าลงมาไปฟ้าลงเข้ามา
ลงโอเคลง แล้วกลับเข้ามาโอเค เอา damage ตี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 
ผ่านแล้ว
มันจะไปยากอะไรวะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับดันนี้เนี่ยพอลงเสร็จก็ฉลองกันหน่อยครับผมมาเปิดสมบัติล้ำค่านะครับตอนนี้ในตัวละครนี้ขาดชุดแฟชั่นอยู่ครับแต่เป็นทางฝั่งของโปลิงสีทองผมก็เลยต้องเปิดโปลิงขาวเพื่อให้ได้โปลิงสีทองก่อนต้องบอกเลยว่า rate ค่อนข้างที่จะตึงมืออยู่นะครับเพราะผมเปิดไป100เนี่ยผมได้เหรียญทองแค่3อันบางทีก็ได้แค่4อันแล้วก็ต้องไปลุ้นอีกรอบอีกว่าเราจะได้แฟชั่นตามที่เราต้องการหรือเปล่ายากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ยากไม่ยากเรากดแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาเลย
กดแบบไม่ต้องคิดแบบนี้ผมได้ยินปุ๊บผมขนลุกเลย กดแบบไม่ต้องคิดอะไร เอา4ก่อนเอ้ยทำไมไม่ได้มัน ต้องกดต่อ
อย่ายอมแพ้
อุ้ยมาเดี๋ยวผมจะส่งให้ดู100เหรียญเงินดูซิว่ามันจะได้เหรียญทองเท่าไหร่นี่ฮะเหรียญทองมาทั้งหมด3เม็ด100 3เม็ดเอาใหม่เช็คระบบ
ลองเลือก30ดู
เฮ้ยได้แล้วได้หลังได้ส่วนหลังอ๋อส่วนหัว
มีแล้ว
1 2 3 4 5เอ้ยอันนี้ได้ตั้ง5อันเอาโอเคหมดละ
ลองสุ่มทีละ30ดูค่ะเผื่อดวงดี
เอาคือแรกมา1 30มา1โอเค30สุดท้ายไป โอเค30มา1เลท อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการตอนนี้เราต้องการชุดนะฮะเป็นชุด2อันนี้นะครับยังไม่มีนะเอาทีละ20ได้5ทีคือแรก ปัง โอ้โหได้มาแล้ววะเดียนี่
เอาชุด
เอาชุดเว้ยพี่ชุด
เอาชุดใช่ไหมเดี๋ยวเขย่าตู้ก่อน
ทีละ20มันเยอะไป10มัน
ก็เจ็บแต่จบไงทีละ20โอ้มันไม่มีอะไรเด้งมันที่จอเลย โอ้โห
20
เออ10มันน้อยไปป่ะ10มันน้อยไป
20
30ไปปังโอ้โห
เลย
ไม่มีอะไรมาเลยอ่ะโอ้โหเกลือจัดหมดแล้วสิ้นหวังแล้ว
ไปสุดซ้ายนี่แหละได้ละชุดอะไป
เฮีย
น่าจะแลกได้แล้วนะ
โอ้ยมันแลกได้แล้ว
แลกเสื้อเลย
เอาแลกเลยนะอันนี้
รอก่อนก็ได้มั้งมันเผื่อมันสุ่มได้
รอก่อนก็ได้
เหรียญทองโปลิงเปิดยากมากครับก็เลยมาเปิดเฟอร์นิเจอร์แทนครับตอนนี้เขาเหลืออีก2อันตอนนี้เรายังขาดอีก2ชิ้นครับและเป็นอัน rare ที่สุดด้วย
ขอสีแดง2อัน
โอเคที่มันขึ้นว่ายังไม่มีจัดไป
เอาให้หน่อย
เอา20ก่อนละกันเผื่อมันออกเลย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วมัน
ย่อยให้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ปะวะ
มีแล้ว
ย่อย
ซ้ำหมดเลย
ซ้ำหมดเลย
อันนี้คือเราได้แล้วมันตกใจกันทำไมนี้มันคืออันนี้โอ้
แดงต้องเป็นสีแดงต้องเป็นสีแดง
โอ้มันไปแล้วอะดิ ยังไม่ได้เข้ากดต่อครับจัดอีก20 โล10 โลแรกมาไม่มีอะไรเลย10 โลที่2มาก็เงียบกริบ โอ้โห เอาแบบว่าแบบ13ไปเลขนำโชคเฮ้ย
ได้เลยไอ้เหี้ย
มาแล้วหนึ่งอะดิมาแล้วหนึ่งอะดิเหลืออีกอันหนึ่ง
ไม่มีการันตี
ไม่มีการันตีเปิดกว่าจะได้
เฮ้ย
ได้แต่อันซ้ำมา
ไม่ใช่
ต้องสีแดงต้องสีแดงต้องสีแดง
สีแดงเอ้ยเอา13อันนี้ก่อน สูตรนำโชคเฮ้ย
เอา
โอ้ย สูตร13รู้กันแค่เรารู้กันแค่นี้ สูตร13
โอ้ยขอบคุณมากครับ
นี่รู้กันแค่เรานะใครดูท้ายคลิปจบนี่ถือว่าโชคดีผมไม่เอาเป็นไฮไลท์เพราะว่าเดี๋ยวคนดูเยอะมาโหลดเล่นกันนะครับถ้าใครอยากเล่นลิงก์อยู่ข้างล่าง